สวัสดีค่ะลุงหนวดเอามาแต่ไหนมาเรียกลุงหนวด อย่าเรียกลุงหนวดเลยหรอก ไม่เรียกลุงหนวดเรียกไงคะหรือซี่ก็ได้บอกแค่กี่จันก็ได้ ก็ลุงหนวดไว้หนวดนี่คะพอกันไว้หนวดเรียกลุงหนวดตะไวหลักเรเรียกลุงรักเร ชื่อไรหรอกอ้อยค่ะอ้อย ไม่ใช่หอยค่ะอ้อยอ้อยค่ะ จะมาแต่ไหนไอ้อ้อย หนูมาจากพระนครโคตรลันทมมีแม่ชื่อมารินีแต่ไม่มีพ่อจะมาถามหนูว่าพ่อหนูชื่อไงพ่ออยู่ที่ไหนอ๋อแล้วกูตะเบอร์โรอะหรอก เมื่อพร้อมกับแม่มึงแต่งงานกูไม่ไปที่ ลุงหนวดไม่รู้ไม่รู้หรอก สวัสดีฮะลุงหนวดมานวดหนึ่งแล้วแล้ว มาแต่ไหนเจอไร ผมชื่อแดงฮะลุงหนวดมาแต่พระนครศรีพิรมผมมีพ่อชื่อจานรงแต่ผมไม่มีแม่จะมาถามหนูว่าแม่ชื่อไงแม่มาอยู่ที่ไหนแต่เจ็ดปอมก็มันเย็ดกันไหนจะโลกมาปานนี้อ่ะเนี่ย กูไม่รู้หรอกไอ้แดงเออ เมื่อพร้อมกับแม่มึงนอนกูไม่ต้องเคียงแลที่โลกว่าก้อย ลุงหนวดไม่รู้ไม่รู้ บวชอยู่วัดได้เสียเวลาเด็กมาถามเรื่องแม่ก็เรื่องพ่อก็ไม่รู้เด็กถามเรื่องแม่ก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีจ้ะคุณน้อง คุณพี่ชื่ออะไรจ๊ะพี่ชื่อแดงจ้ะ พี่อยู่ศรีพิรมมีพ่อชื่อจารรงแต่ว่าไม่มีแม่ ฉันน่ะอยู่โคดลันทมมีแม่ชื่อมารินีแต่ว่าไม่มีพ่อ เอาอย่างนี้ดีไหมพี่แดงเรามาเข้าหุ้นกันดีกว่าหุ้นกันยังไง ก็พี่กลับไปเมืองพี่ไปพาพ่อพี่มาฉันกลับไปเมืองฉันไปพาแม่ฉันมาและมาให้แต่งงานกันในวัดลุงหนวดตกลงเลยก็หุ้นกันค่ะ คุณนึกว่าก็ทำหน้ากุ้งกันแล้วก็หุ้นให้พ่อกับแม่ก็ได้กันหรอก เอาโรงโบสถ์ลุงหนวดเป็นโรงพิธีผมกันตาย ถ้าโรงโบสถ์กูทำโรงพิธีแต่งงานกันตายวัดได้เย่ เฮ้ลูกลูกอ้อยลูกแดงค่ะ <coughs> มีอะไรแล้วก็ลุงหนวดมีอะไรลุงหนวดเรียนวิชาก่อนตาลูกแล้วไปตามพ่อตามแม่ ก็ได้ค่ะ แล้วตาหยิบตำราก็มาตั้งไง <coughs> นู่นนายอันเวทกาตาอันแล้วเจ้าน้อยดอนป้า เจตาโอตามสามไว้ ดำพุดลองอ้นดำดินโดดได้ ก็ลาปากาจากซาไล่ชำนาญแล้วลาก่อนลุงหนวดชำนาญแล้วลาก่อนลุงหนวด เด็กน้อยๆก็ออกนอกซาไล่ตั้งแต่ใจไรครึ่ง เจ้าตึงมา ลูกก็ควักตัวชัวคราว เพราะว่าเจ้าคนยาก ลูกก็ควักตัวชั่วคราวเจ้าคนยากจนจำจาก ราใจมาไพรซ่า สวัสดีเจ้าค่ะหลวงพ่อหวัดดีหลวงเจอไรอะหลวงนาราค่ะเรื่องราวของหนูเป็นอย่างนั้นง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 ั้นโอ้ เจ้าอยากเจ้าจนพอพัวไม่พึงประสงค์ปรารถนาเดชเทศมาลูกนะค่ะ และเด็กสองคนเดียวออกไปเดี๋ยวใจมึงปอบแล้วไหมเห็นแล้วตัวใจลูกมึงไม่ใหญ่เหรอค่ะ แต่จะไม่บอกลูก เจอกันครั้งแล้วก็ไม่ยอมรับ ถ้ามาพาเปื่อไม่อยู่กุยปั่นปือเดียว ยิ่งตุ้งไม่ออกหรือ ปราณีเลือด เลยกูเป็นอะไร เลยเป็นรอบเลย ของเบียร์นี่ เจอได้ยังเตียงกันมีอะไรมั้งอะ ขวางระเบิดโอ้ไปทางคุดกัน ต้องแล่แต่กูไม่ยิงไอ้เต้นอยู่เลยในงานนับทื่อ เอโลกเอโลกนาราถ้าหลวงพ่อ มีวิชาดีๆว่ามีทรัพย์แล้วหรอ มีทรัพย์จนผู้ใดอุกปล้นชิงทรัพย์เราได้ <coughs> ไขว้ไม้ก็ได้แต่ว่ามีวิชาเราไม่ตายแล้ววิชาติดอยู่กับตัว เรียนวิชาแต่ลูก เนี่ยตำราโลกจะเรียนแล้วเพิ่งเรียนต่อเลยขอบคุณมากหลวงพ่อ <coughs> เพิ่งตำรานางานนาประสานเวท มนต์วิเศษแต่วีดีนักหน้าแล้วเศร้าน้อยลอยนภา หนุ่ยเยาตาเรียนเวทวิเศษไว้ ว่าแล้วคลอยคลอยดากา <coughs> ตำอำนาจ พึ่งบัง พึ่งบังไม่มั่งไหน เจ็ดแม่หมอก็ไปทีบกันดีวะ นายเทงเรียนเวทวิเศษไว้ แล้วทำฤทธิ์ไกล ห่อลวด ไปมันตำรวจอีก ห่อมาเหยียดแม่หรือมันตำรวจยิก นายเทงมาเด้ มาแล้วบ่ลง มึงนี่ต้องใจว่าน่าจะไม่รู้หนังสือรู้ว่าเรือรู้ว่าเนี่ยหนังสือตังอยู่ อ่านนะไม่ออก จ้าลูกเอ้ยคนอ่านหนังสือไม่ออกก็คือคนตาบอดกี่ออก กูอ่านหนังสือไม่ออกตัวเดียวเหยียดแม่บอมอดหลัก แต่ว่าจะใครปักจูกูไปเองกูแล้ว ไม่ใจปานนั้นก็ว่าคนที่อ่านหนังสือไม่ออกคือคนตาบอดหมายถึงว่า <coughs> เพื่อนเขียนหนังสือมาด่าแม่เราก็อ่านไม่ออกเลยใจมันก็เพื่อนเขียนหนังสือด่าแม่ผมจะเพื่อนเหยียดแม่ต่อหน้าเผื่อผมไม่กล้าโกรธ ใจจะไม่โกรธอ่ะ เราตัวย่ามเราแม่ตายแล้วเผื่อยังตามบุญนู่นไป เพื่อนเหยียดแม่กำกับตาตาเพื่อนนิ้วเป็นโตไปวัดไส้งั้นทำบุญพอเรา เอาละลูกกูเอ็นดูคุยจ้อนหนังสือให้ขอบใจบ่ลูก แต่ว่าจ้อนหนังสือเราจ้อนผู้ใหญ่นี่มันหายว่าจ้อนอบตไม่จ่าย คือสอนผู้ใหญ่ที่เราไงว่าสอนเด็ก ครับ ทีนี้เราสอนผู้ใหญ่เราจะสอนแบบเรียนเร็วไหม ว่าสอน คือจะกูจะเขียนเป็นตัวพยัญชนะตรงว่า <coughs> กจดตบปอนี่คือเริ่มแรกของการเรียนแบบเรียนเร็วไหม กะดีมึงชี้ตีตัวอันชี้ตัวหน้าเปื่อนตัวเดียวใจแล้วอะทองตามกูแล้วจำไม่เหม็นทองให้ดังๆเร็วจำ ชี้ดัง ตัวนั้นก็เรียกว่าตัวกอ หมายไป กอนั่นคือตัววันนี้ตามใจก็เขียนตรงไหนเรียกว่ากอต่างเป็นมึงจำไม่ได้แต่ว่าหลักษณะนี้มันเป็นตัวกอนะ ตามใจเขียนตรงไหน เขียนบนตีกากอ <coughs> เขียนในกุฏกากอ เขียนโรงธรรมกากอ เขียนในโบสถ์กากอ นี่ตัวนี้ไปเขียนไว้ตีพวกมีแม่มึงกากอ ก็กูจอกมุกเม็ดจริงปลานี่กว่าป้ามัน ตองตามที่กูว่าเลยตองให้ดังๆเร็วจำ กอ โก ตองให้วัดแตก ตัวต่อไป จอ หน้าจอจอนี่ตัวนั้นก็เรียกว่าตัวจอ จอ จอ ตองให้วัดโอ ตัวต่อไป ดอ ดอไง ดอหนังสือ เฮ้ยบ่ลงใช่ดอหนังสือใส่ไม่ออกม้อยเห็นดอเราม้อยจานอ๋อกูไม่ซ้อนแล้ว เอาเวลานกว่าดอหนังสือ นั่งปากเปลี่ยนเรียนพระเจ้าว่าวัดพระฤาษีมุมีชาตันกว่าดัดนิสัย ให้จำนานข้าวิชาที่ชาติไล่จะปราใจถึงสามี ก้องนางตีบ้านเมืองดัดกว่าข้าวดาวเก เอ้วอย ดัดกว่าข้าวดาวแก้ว่าอ้อยน้ำข้าวย่อยโปรยปลาก็กว่าเรื่อง ดาวว่ารุงพุดขึ้นเด่นเด่นเรื่องเรื่องออกจากเมืองใจวิววิว เหมือนจะกาดปลิวลอย เราเป็นชายชาตรีมียศศักดิ์มาเมียรักง่ายหน้าสตาต้อย โลกที่จินนินทาว่าเป็นบาปลอยเดินว่าอ้อยเรื่องเมียเสียน้ำใจ นักหน้าโนใจก็พระพิทุเรศ หนักหนาหนอใจคอพ่อเราควรเหลือในประเทศนราไปเถอะคืนนี้พ่อแม่กำลังหลับเราหนีตามนราไปเถอะ ประกาศสู่แกแนวทางกลางน้องใหญ่ โอกาสนั้นราพันจานใจ จากราชัย มาแล้วไล่จะว่า เป็นบวงว่องมารินีที่ได้รัก วันนี้อยากจะคืนหลับกลับมา เยอะที่นั่งกลับมาทั้งพระบาราไปปรางปลาของเจ้าเจ้ามารินี เอ้ยเจ้ามารินี เด็ดพ่อนี่พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วลูก เมื่อมาถึงปราสาทธิดารัก เมื่อมาถึงปราสาทธิดารักดูพระพักยอดจันนี่ที่หนุ่ยปอปิดปิว วันพอไปใหญ่ยอมมาทองปลิวนี่ริ้วริ้วหรือกลับเป็นทองปลอม หรือดมปัวจะมีปัว เจ้าเหล่านี้เอ้ย หรือดมปัวมีปัวแล้วเจ้าเสียเจ้าเสียรูป อินุยปอสูปอม มาเลยนี่ค่ะ วันนี้พ่อไปจากลูกอวัยวะทุกส่วนของลูกก็ตึงไปหมดวันนี้พ่อกลับมามันย่อนย่อนยานยานไม่เป็นไรกับผู้หญิงที่มีผัวแล้ว ถูกไปอย่างพ่อคิดค่ะ นี่ลูกของพ่อมีผัวแล้ว ผัวลูกเป็นใครอ่ะ ก็ชื่อเจ้าชายจารงค์เป็นรัชทายาทเรียงราชธานีศรีพิรมค่ะ ไปนำมาพ่อหน่อยพ่ออยากจะยนโจมหน้าลูกเขย <coughs> ก็หนีลูกไปแล้วตั้งแต่ลูกมีท้อง6 เดือนนะพ่อ แล้วหนูมีลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิงค่ะ ไปนำมาพ่อหน่อยพ่ออยากจะชื่นชมหลาน ก็หนีตามพ่อก็ไปหลายวันแล้วเย็ดแม่ชิบหายกู ซวยเป็นบ้า จะยนชมหน้าลูกเขยก็หนีไปจะชื่นชมหลานมันก็หนีไปอีก มาเลยนี่ค่ะ อยากพบผัวไหมลูกอยากพบค่ะ พ่อสอนวิชาตามผัวไปเอาไหมตกลงค่ะ เออ เดชละมอนพอจะสอนวิชาให้นู่นนายเจนจำนานนักนะพ่อไม่ทันสอนทีลูกจำแล้ว เออดีมาก ก้าวในปรางปรางหยิบดอกพรมมา ลูกศรนี้จะไปป้องกันตัวมายามตามพวกไป เอาไปลูก ค่ะ กลับลาพ่อลูกจะไปที่พิรมราช เย่ประบาทตีหนึ่งถึงวังใหญ่ถึงไหนลูกถึงที่พิรมแล้วกลับเมืองก่อน อุ้มซ่อนล่อนข้าวกรุงไกลไปแปลงในตุนตะไว้ได้รายงาน เออเยอะได้แล้ว วางซ่อนแล้วล้อนก็ครับ วางซ่อนแล้วล้อนก็มาครับเรียนให้ทราบเรื่องราวตามข้าวเส้น นู่จากแต่โคตรลันสมนิคมการจัดการติดตามมาตามก้าวกล่าว ว่ารงปีมานี่แล้วหรือไม่ พี่ได้ ถวายบังคมเพคะเด็จพ่อหวัดดีลูก ถวายบังคมเพคะเด็จแม่หวัดดีลูกเออ เจออะไรอะลูก มาลินีค่ะ จากแต่พระนครโคตรลันทมมาค่ะเป็นเมียพี่รงเขาค่ะพี่รงอยู่ที่นี่หรือเปล่าล่ะคะคุณพ่อ นี่มาใหญ่มึงมาใหญ่กูบอกก็ลูกมีอะไรคะ ไอ้รงเดียมอยู่มาใหญ่เป็นไอ้รงแต่แรกแล้ว พี่รงเดี๋ยวนี้เป็นยังไงนะคะคุณพ่อ ไอ้รงเดียมอยู่กับปูก็ไม่ใหญ่ไปรู้จักหรอกมันตบกูตุ้งไปแล้วเรียกว่าปากแตกนี่มันเรียกกูมันตบ ทำไมล่ะคะมันถูกเด้ก็ลูก ถูกแต่เด้ใครถูกเด้นารา ถูกน้ำตาปลายูน น้ำตาปลายูเดินน้ำตาปลาดูย่องอีนาราจะว่าไปได้มาแต่โกที่บงนุกองเค้ก มันทำจอยอาจารย์รงลงเลยกับกูก็ไม่รู้จักเลยมันตบปากลิ้นเลย คนเท้างัดรกนี่อุบาทหรอก แล้วเดี๋ยวนี้นาราอยู่ไหนได้ก้าวอยู่ที่วัดสัตตธรรมอยู่วัดอื่นที่มานี่ไอ้ลงไปอยู่ที่อันแล้วลูกดีแล้วคุณพ่อลูกจะไปฆ่ามัน มันเรื่องอะไรเลยคนเท้าที่อุบาท เรื่องอะไรที่ยอดเด็กไปรบกันลง ต้องการให้ราตายจะมาเหลือง เห็นแม่ไม่นี่ฝ่ายวัวเลี้ยงมันไปแล้วจึกเดียวนี่ แต่ว่าตอนนี้ฉันได้ก้าวไว้นาราจะไปอยู่วัดฤาษีมานีฤาษีมานีท้องจ้าจำนี้จำหน้าเนาะเดินกว่าดำพุดหลองวนอยู่ยงคงกับพันจันทราซาลูกไปสู้ไปสู้ลูกไปเราไม่ได้ที่มึง ว่าดอ อีนาราลูกไปรู้แล้วใช่วานไปลูกไปเราไปนี่ ไปละไปนี่ไปละ เยี่ยมแม่มอย่าเที่ยงเล่นกันดีว่าสองคนกูไม่เล่นนะลูก ตานเปรต โอ้เที่ยงได้ชวนเล่นไม่เล่น <coughs> เจ็บใจใหญ่จากประเทศชาติ เยอะพระบาทถึงมาวัดว่าฤาษี มาถึงวัดสมเด็จพระโยคี ไปกุฏิเจอเจ้านารา เออเจ้านารา จากแล้วก็นารานูเอ้ยมาอยู่วัด จากแล้วก็นารานูมาอยู่วัดพระฤาษีผู้มีพระตันกว้างดัดดิดใจ ให้จำนานการวิชาติจ้าอะไร จำนานใจยาเวเดชสักดา มีวิชามันดีหนุ่ยเยอะกว่ามีทรัพย์เนื้อพี่นะ มีวิชาที่ดีกว่ามีทรัพย์จริงไหมนุ้ยกับ ตอนนี้นาราสบายใจแล้วไม่มีทรัพย์คนนั้นนาราถือว่าไม่เป็นไรเรามีวิชาอยู่กับตัวกลัวอะไรครับ มีวิชาอยู่กับตัวกลัวอะไรชีวิตไม่ปลดปลง คงเป็นหัวเห็ดแม่มึง เรามีวิชาเว้ยเราอ้อได้เว้ย แต่คนอ้อไม่ได้เว้ยเราขึ้นไปเยี่ยวได้หัวก็ได้คนเดียวไม่เป็น แต่ว่าอย่าลงเยี่ยวต่ำๆนะกูตัดพลัดลงเลย มันกูตัดคอนไว้ เราไม่รู้หนังสือไรกว่าป้าไปเลย รู้แต่องเลยอยู่ที่ต้นซ่อนหนังสือให้ ตามม้อยหนังสือแล้วเมื่อกี้ว่าโด ได้ไม่ม้อยอะ โดหนังสือกี่เปียกก็มาเฮ้แหน่งจ้ะ หลีกไป คนไหนที่ชื่อนาราเจ้าเสด็จ ไอ้ไรวะ กูถามว่าคนไหนที่ชื่อนาราเจ้าเสด็จ คนไหนดีไม่ถ้าคนนารานั้นถ้าคุณเจ้าเสด็จมีแต่นาราเจ้ยเจ้ย นั่นมือแม่มาดีนี่โคตรดันต้มไม่ใช่จริง มาดีนี่นี่แต่กูปลัดออกจากกูกวาง กูกล้าไป สวัสดีครับน้องมาดีนี่ หนุ่ยไม่ใช่เลยค่ะครับ จำนี่ได้หนุ่ยจำได้กับพ่อไม่ลืมข้าวแดงแกงร้อนมันตึนไหม ไปบ้านตึนกินร้อยยำวัวโดดใส่หยอดตั้งอย่าได้แรง ไม่ลืมครับ บายดีไหมหนุ่ยบายครับ ได้เมียแล้วไหมอ่ะไม่ใช่จะไม่ได้เมียไม่ก็เอาเลย แต่จะไม่ก็เด้เขาทำมาเด้ใคร เด้น่ะได้เห็นว่าได้ของแขกมาแต่กอรีบงน้ำตาปลาอยู่ในได้ ใครบอกเตือน เสด็จพ่อเทพตวนทองไว้รานนายเสด็จดีได้น้ำตาปลาดูย่องมาทำจนตีร่องล่องไล่รักตายจนอยากจะตามพ่อเทพตวนทองแกอยู่ให้ร่ำทำให้รัวกับ แกไม่ชอบน้องนาราแกต้องการจนมารบน้องนาราจริงๆน้องนาราแกเป็นคนดีกับไม่มีเสด็จกับจนจ่าผมตา ตีแต่หนุ่ยมันก้าวไขว้ราจะไหมหนุ่ยทุยอัดเตย ทุยเต็มหน้าเปรีย คนเราก้าวไปเล่นกับนายเนี่ยพุ่งอย่างแต่เกียบซ้ายกับโตกดาเนี่ย กวนกว่าป้ากูต่ำบนใต้โอ่งนะ กวนนายกูแล้วนายกูโตกบนกูไปแล้วก็นาดปุ้ยปากซ่าอย่างว่าหนังบัลลังก์อิตัดสิ้นกูกว่าป้ากูสัตว์หลกสายกามั่วกูชูชา ปุ้ยปากซ่า <coughs> ออกหนังบัลลังก์วันนั้นอิตัดสิ้นกูหลังหลักหัวเลย กูเสกหลกสายแล้วกูสัตว์กามั่วแล้วกูยืนหน้าบัลลังก์กูหวาเป่าหวาเป่ามึงจะไหม ปุ้ยปากซ่าตัวสั้นดิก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 เรือไก่ข้าวแตกปลาเรือเปียกแล้วกูเป่าปักเดียว ปุ้ยปากซ่าหยกขึ้นยืนบนบัลลังก์ถือโครม จำคุก7 ปีวะลงไปเลย ตามปกติก็ติดร่างเรื่องว่าหลักหัวนี่ที่ปีออก ทุกบนนักก็ยัดแม่ม7 ปีกู อันถ้ามึงเป่าไอ้เกาเลยยัดแม่มได้ประหารแต่จริงนะ เราเล่นเองตา สัตว์หลกสายกามวัวก่อนกูตุตีตุตีตุตี ตุตีตุตีตุตี ตุตีตุตีตุตี โตก็ซ้ำเน็ตก็เรียบร้อย <coughs> วันนี้กับน้อง มารินี สวัสดีค่ะเต่งยังจำนี่ได้นะคะ ไม่มีวันลืมครับขอบคุณค่ะ บายดีเต่งนะครับ นายเมียเดี๋ยวมาอย่าเวอร์ ต้องใจหน้าเชื่อมเลยกาตา ไม่ก็ ใช่แต่ไม่ได้เมีย
ไม่เคยเอา
แต่ไม่ก็ดีเขาทำมา
ได้เคย
ดีละ
ท่านอย่าเดี๋ยวตามพอเทพตวนทองแล พอเทพตวนทองแกอยู่ย่องทุกไอ้แตกราวแกทำให้กรอบกันไม่ใช่เรื่องอะไรน้องนาราเธอเป็นคนดีน่ารักใครน่านับถือกับเพื่อนในแรกกันเรื่องความจริง
ตีแต่มึงก็ก้อยได้ใจไหมเต็งตุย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 
มึงเหยียดแม่ที่มาตุยได้ กูก็เดี๋ยวเด็กกาต้าที่กับใจ
ดีบ้านี่
ห้าดาดมาจดก็ไม่ได้
เนี่ยกูจำได้แล้วกูจด
จดไม่ได้จดแต่พวกมีแม่มึงดูกาต้านี่ตอมกลัง
มึงใจไหมที่ชื่อราเจ้าจะได้ชายแต่ว่าราเฉยๆนะไม่ใช่เจ้าจะได้ มึงนี่เก่งนะมีจะได้พวกลงเอ้ยนี่ไม่ใช่กูกลัวมึงแล้ว แต่กูบอกให้มึงรู้ว่าเขาว่ากูมีเด้ดีเด้ดีกวนกับพวกนี่10 เรือปีแล้วตอนนี้ไม่ได้แย่งกันไป นี่กูลืมแล้วเรานี่ไม่รู้ร้อยหรือแต่แล้วนี่เสียมอยู่ ตีจริงๆแล้วกูเป็นเมียหลวงกูน่าอึ้งมึงนะมึงไม่น่าอึ้งกูเลยนะ มึงรอยกันแต่ว่าปีรุ่งจะไปทำมึงเป็นไล่ตาไล่ตากันควักไปกับกูเป็นแล้ว กูไม่หมดคนตะกี้นึงเออ
แทงให้ตายโอ้งดิ เจ้ยทำให้กาต้ากูเสื่อม
มารินียืนจีนายเวนะ ไว้หน้าดาน มารินียืนจีน่าไว้หน้าดานจันตาเนยใหญ่มีกิจจิบัตซี พูดมากเสียเวลามารินีเทวีลันแลงแปลงพรหมา อีดา เตรียมตัวตายโหงได้เลย
ระวังน้องเอ้ยว่าเรียมมาแล้วระวังน้อง
ไม่ต้องห่วงค่ะ อ๋ออีนี่ ลูกศรขี้ปะติ๋วปันนี้เหรอมึงจะฆ่ากูเอาของมาคืนไป โอ้ยโอ้ย เสียงหนังปั๊บลมปั๊บลงกับตี เสียงหนังปั๊บลมปั๊บลงกับตีโลกิริยาสุตาชีวาสลาย ทุกขโตทุกขตัตตานัง
ครับตนไปเตะผึ่งแกตนกับเกียรติแม่มัน
ทุกขโตทุกขตัตตานังตนไปตีพึงแก่ตน ก็ว่าอัตไตอัตโดนาโตสิ้นเป็นเยี่ยมของโลก
จบวัดเดียวในมึงกับกู
ตนให้ทุกข์แก่ท่านท่านให้ทุกข์แก่ตนมันปล่อยลูกศรไม่ถูกฉันจะปล่อยถูกมันตายโหงเลย
ครับว่างไปเลยอย่าแม่ทำไมกาตากูเสื่อม
ทีนี้อยากจะทราบว่าชนวนสินสำคัญที่นี้ได้ตายเพราะใคร
เพราะกษัตริย์เทพทวนทองครับ
ป้าศพไปถวายกษัตริย์เทพทวนทอง
ขึ้นต้นท่าเดียวคนมีที่วันนี้กว่าบ้าน ถ้าเถียงหน้าบุกแรกวันนี้ พี่น้องท่านผู้ชมครับตีร่องกว่าเลยครับเรายุติการแดงเพียงแค่นี้พบกันไหมนะครับ20 เมษายนในวัดครับสำหรับวันนี้ก็ความสุขรสจืดสมหวังไปกับตาทางไล่กับสวัสดีครับ